สำหรับโปรเจกต์ฝากฝันวันคริสต์มาสนะครับเป็นโปรเจกต์ต่อยอดมาจากโครงการเสียงภาวนาซีซั่น4ของแผนกเยาวชนนะครับจุดประสงค์นะครับเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับส่งความสุขแล้วก็เพื่อให้เด็กๆเหล่านี้นะครับได้มีเวทีแสดงออกที่สร้างสรรค์นะครับแล้วก็ได้พัฒนาศักยภาพตัวเองมีประสบการณ์มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งประสบการณ์ในการบันทึกเสียงและก็งานดนตรีครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในอาทิตย์นี้ที่เราเรียกว่าเป็นวันสมโภชพระคริสต์เจ้าแสดงองค์โดยทั่วไปในความคิดของเราก็คือว่าเราคิดว่าเป็นการที่องค์พระคริสต์เจ้านั้นได้แสดงพระองค์เองแก่นักปราชญ์ทั้ง3คนที่แสวงหาพระองค์และมาค้นพบพระองค์แต่ในความเป็นจริงแล้วการเฉลิมฉลองนี้มาจากคำที่บอกว่า the Feast of Epiphany ก็ซึ่งมาจากรากศัพท์ภาษากรีกหมายถึงว่าพระเป็นเจ้านั้นได้เปิดเผยพระองค์เองและในการเฉลิมฉลองนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหตุการณ์นี้เท่านั้นในอดีตที่มาของการเฉลิมฉลองนี้เป็นการฉลองว่าการที่พระคริสต์เจ้านั้นได้ปรากฏพระองค์นั้นให้กับนักปราชญ์ทั้ง3คนแล้ว แล้วก็เป็นเหตุการณ์การที่พระองค์นั้นได้รับพิธีล้างที่แม่น้ำจอร์แดนแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่พระองค์นั้นได้ทำอัศจรรย์ครั้งแรกเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นที่เมืองคานาก็คือว่าทั้ง3เหตุการณ์นี้เป็นการที่พระองค์นั้นแสดงพระองค์เองอย่างเป็นทางการว่าพระองค์นั้นจะเริ่มพันธกิจในการเป็นพระผู้ไถ่ในเหตุการณ์นี้ที่นักปราชญ์ทั้ง3คนนี้มาพบมาแสวงหาองค์พระคริสต์เจ้าคำหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่พ่ออยากจะเน้นย้ำในวันนี้ก็คือว่าคำว่านักปราชญ์ทั้ง3คนนั้นมานมัสการพระเป็นเจ้าในจิตรมของการนมัสการของการรำพึงภาวนานั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในความสัมพันธ์ของมนุษย์กับพระเป็นเจ้า เราไม่สามารถสื่อสารกับพระเป็นเจ้าโดยวิถีทางของมนุษย์ธรรมดาทั่วไปไม่ใช่ด้วยการพูดคุยไม่ใช่ด้วยการส่งสายตาไม่ใช่ด้วยการเหมือนกับโทรศัพท์หรือเขียนจดหมายหากันแต่ต้องใช้หัวใจของเราในการรำพึงภาวนาในการนมัสการเพราะในเหตุการณ์นี้หลักๆที่เราอ่านในพระวรสารก็จะมีนักปราชญ์ทั้ง3คนที่มาพบกับเฮโรดเฮโรดก็เช่นเดียวกันก็สั่งนักปราชญ์ทั้ง3คนว่าถ้าพบพระกุมารเจ้าถ้าพบบุคคลนี้ที่ดวงดาวนี้นำทางมาแล้วก็ให้มาบอกเราด้วย เราจะไปนมัสการ สองคนนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างนักปราชญ์ทั้ง3คนที่มองเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าออกเดินทางแล้วก็มานมัสการมองเห็นพระกุมารเจ้าและแม่พระแล้วก็นมัสการในขณะที่เฮโรดได้รับฟังข่าวเกิดความวิตกกังวลเกิดความกลัวว่ากุมารน้อยนี้จะมาแย่งชิงอำนาจของตัวเองแล้วก็บอกว่าจะไปนมัสการซึ่งภายในจิตใจที่แท้จริงนั้นประสงค์ร้ายแล้วก็ปรารถนาที่จะฆ่าพระองค์ ถ้าเกิดเรามามองดูในไดนามิกในวิถีทางของการที่นักปราชญ์ทั้ง3คนนี้แสวงหาองค์พระกุมารเจ้านั้นเราเริ่มต้นของการนมัสการด้วยการอะไรด้วยการที่มองขึ้นไป นะครับในบทอ่านที่1จากประกาศกอิสยาห์เองก็พูดว่าอะไรบอกว่าจงลุกขึ้นเถิดแล้วก็มองขึ้นไปจงฉายแสงเจิดจ้าเพราะความสว่างของพระเป็นเจ้านั้นมาถึงแล้วการมองขึ้นไปเพื่อพบแสงสว่างของพระเป็นเจ้าให้แสงสว่างนั้นนำทางพวกเราเหมือนกับดวงดาวที่นำทางนักปราชญ์ทั้ง3คน เพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้ในประกาศกอิสยาห์ก็ยังพูดว่าเมื่อเห็นแสงสว่างนี้แล้วให้เราปล่อยวาง ให้เราละทิ้งความเหน็ดเหนื่อยยากทั้งหลายแล้วก็มีความชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าหลายๆครั้งเพื่อว่าเราจะได้สามารถนมัสการพระเป็นเจ้าลำพึงภาวนาถึงพระเป็นเจ้าในนั้นเราจะต้องปล่อยวางสิ่งต่างๆในชีวิตของเราความวิตกกังวลต่างๆเพื่อว่าเราจะได้สามารถชื่นชมในการประทับอยู่ของพระเป็นเจ้าได้เพื่อว่าเราจะได้สามารถมองเห็นเป้าหมายใหม่ในชีวิตของเรามิฉะนั้นแล้วเราก็ยังจะตกอยู่ในความวิตกกังวลเดิมๆในความวุ่นวายใจ และการมองขึ้นไปเพื่อเห็นดวงดาวที่นำทางไปหาพระเป็นเจ้า ก็เป็นท่าทีของการรำพึงภาวนาที่แทนที่เราว่าเราจะมองต่ำลงมองเห็นแต่ความทุกข์ยากของตัวเองมองเห็นแต่ความต่ำต้อยของตัวเองก็มีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้า การที่มองสิ่งต่างๆด้วยความชื่นชมยินดีด้วยความหวังนี้ไม่ใช่เป็นการหลอกลวงตนเองเลยแต่เป็นการที่ยังมองเห็นความทุกข์ยากต่างๆในชีวิตของเรานั้นด้วยสายตาใหม่ ด้วยความหวังด้วยความกล้าหาญและเพราะฉะนั้นในขณะที่ชีวิตของเรานั้นที่ตกอยู่ในความกลัวเราก็มองขึ้นไปมองหาดวงดาวนั้นด้วยความหวังและการที่เราจะท้อแท้เราก็เพิ่มเติมชีวิตของเรานั้นด้วยความวางใจยิ่งขึ้นประการที่สองในท่าทีของการนมัสการพระเป็นเจ้าก็คือการเดินทาง เราไม่สามารถอยู่นิ่งในที่ของเราและสามารถค้นพบพระเป็นเจ้าได้ เหมือนกับการที่ว่าเราจะต้องเดินทางมาวัดนะเพื่อมาสวดภาวนาหรือเราจะต้องนิ่งสงบเดินทางกลับเข้าไปสู่ในหัวใจของเราในจิตใจของเราในความคิดของเราเพื่อค้นพบกับพระเป็นเจ้าหรือเราจะต้องคิดพิจารณาลำพึงย้อนในอดีตของเราและในชีวิตของเราในแต่ละวันแต่ละวันก็คือการเดินทางไม่ว่าเราจะพบกับความชื่นชมยินดีพบกับความทุกข์ยากในการเดินทางนี้ก็จะทำให้เราค้นพบพระเป็นเจ้า ทุกๆการเดินทางของเรานั้นจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิต การเดินทางทำให้เราพบกับผู้คนใหม่มีประสบการณ์ใหม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมองเห็นด้วยมุมมองใหม่ในสิ่งต่างๆแห่งชีวิตของเรานี่คือการเดินทางโดยทั่วไปแต่การเดินทางในชีวิตฝ่ายจิตนี้หรือการเดินทางแห่งชีวิตนั้นก็จะทำให้เราค่อยๆซึมซับประสบการณ์ต่างๆในชีวิตของเรา พ่ออยากยกตัวอย่างง่ายๆของการสวดภาวนาในวัยเด็กเราท่องจำบทภาวนาต่างๆเพราะว่าครูคำสอนให้ท่องคุณพ่อหรือซิสเตอร์ให้ท่องเพื่อเอาการเมื่อเราเติบโตขึ้นเราก็อยากที่จะสวดโดยคำพูดของเราเองเวลาที่เรามีความทุกข์ยากลำบากเราก็อยากที่จะวอนขอต่อพระเป็นเจ้าพูดถึงความทุกข์ยากลำบากที่เราเผชิญอยู่นั้นหรือแม้แต่ในความสุขในความชื่นชมยินดีของเราเองเราก็อยากจะสรรเสริญพระเป็นเจ้าขอบคุณพระเป็นเจ้าไม่ใช่ด้วยบทภาวนาที่เราท่องจำมาแต่ด้วยหัวใจของเราที่เรามีความชื่นชมยินดีในขณะนั้น เพราะฉะนั้นนอกจากการเดินทางในชีวิตท่องเที่ยวการเดินทางในเวลาต่างๆแห่งชีวิตของเราแล้วเรายังต้องเดินทางในชีวิตฝ่ายจิตของเราเพื่อค่อยๆค้นพบพระเป็นเจ้า นักปราชญ์ทั้ง3คนเขาก็ออกเดินทาง โดยที่ไม่รู้เลยแต่เขาเห็นอะไรเห็นร่องรอย เห็นประกายของพระเป็นเจ้าในดวงดาวนั้นและรู้สึกว่ามีสิ่งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นบุคคลยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดมาแล้วก็นำพาความรอดนำพาการเปลี่ยนแปลงมาให้สู่ชีวิตของมวลมนุษย์ ขอให้การเดินทางของเราเช่นเดียวกันเป็นการเดินทางไปหาพระเป็นเจ้าในทุกๆวันการเดินทางมาวัดการสวดภาวนาในทุกๆวันการผ่านความยากลำบากและความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรานั้นได้เป็นหนทางแห่งชีวิตของเราที่ให้เราได้เติบโต และในความวุ่นวายต่างๆในชีวิตของเราเราก็กำลังเดินทางเข้าหาความเชื่อที่ลึกซึ้งมั่นคงยิ่งขึ้นในชีวิตของเรา เมื่อเราเดินทางแล้วในชีวิตของเรา เราก็จะค่อยๆมองดูและมองเห็นอะไร มองเห็นพระเป็นเจ้า บางครั้งก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก บางครั้งก็รู้สึกว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้น การมองเห็นเป็นสิ่งสำคัญมาก การที่นักปราชญ์ทั้ง3คนนั้นเข้ามาที่ถ้ำเลี้ยงสัตว์ แล้วก็มองเห็น เขาพูดคำว่ามองเห็นพระกุมารและแม่พระ มองเห็นแม่และทารก การมองเห็นนั้นเป็นการมองเห็นด้วยตาเนื้อธรรมดาเลย แต่ในขณะเดียวกันเขาเดินทางมาด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดี และการนมัสการนี้จะเกิดขึ้นได้ เมื่อเราสามารถมองเห็นเข้าไปนอกเหนือจากสิ่งที่ปรากฏอยู่ในสายตาของเรา การที่เราเห็นสิ่งที่ปรากฏกับการเห็นสิ่งที่เป็นความหมายอยู่นั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง บางทีเรามองเห็นสิ่งต่างๆด้วยคุณค่าฝ่ายโลก แต่ความจริงแล้วในสิ่งต่างๆในชีวิตของเรานั้นที่เรามองเห็นนั้นมีคุณค่าของชีวิตฝ่ายจิตในชีวิตของเราด้วย พระเป็นเจ้าปรากฏมานั้นในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา เพียงแต่ว่าสายตาของเรานั้นได้มองเห็นพระเป็นเจ้าในสิ่งต่างๆเหล่านั้นหรือไม่ สายตาที่จะสามารถมองเห็นพระเป็นเจ้านั้นจะเกิดขึ้นได้ สำหรับผู้ที่สวดภาวนา สำหรับผู้ที่รำพึงภาวนา แล้วก็พยายามให้หัวใจของเขานั้นจูนเป็นช่องทางเดียวกันกับจิตของพระเป็นเจ้า และจะได้มองเห็นพระเป็นเจ้าในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต และยิ่งเดินทางในชีวิตมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งใกล้ชิดและสนิทกับพระเป็นเจ้ามากขึ้นเท่านั้น วันนี้นักปราชญ์ทั้ง3คนเป็นแบบอย่างของการเดินทางฝ่ายจิต ที่จะค้นพบกับองค์พระคริสต์เจ้า ถ้าเราสังเกตดูว่านักปราชญ์ทั้ง3คนนั้นไม่ได้กลับมาอีกนะ ที่จะมาค้นพบมาแสวงหาองค์พระคริสต์เจ้า เพราะว่าเขาได้พาในหัวใจของเขาแล้วเต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดีในองค์พระคริสต์เจ้า ตาเนื้อของเขาทำให้หัวใจของเขามองเห็นพระผู้ไถ่อย่างแท้จริง สำหรับเราขอให้เรามาพบมาเยี่ยมองค์พระคริสต์เจ้าเสมอ เพื่อว่าให้ช่องทางของการสื่อสารในชีวิตของเรากับองค์พระคริสต์เจ้ากับพระเป็นเจ้านั้นได้เชื่อมโยงชัดเจนอยู่เสมอ และให้เราอย่าได้ละเลย การที่จะมองหามองขึ้นไปเพื่อหาพระเป็นเจ้า เดินทางในชีวิตของเราในแต่ละวันด้วยความตั้งใจด้วยการเสาะแสวงหาอย่างแท้จริง และให้สายตาแห่งหัวใจของเรานั้นมองเห็นองค์พระเป็นเจ้าในชีวิตของเราในทุกๆเหตุการณ์ในทุกๆผู้คนอย่างแท้จริง ขอให้การที่พระคริสต์เจ้าสำแดงองค์นี้ได้เปิดหัวใจของเราและใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นโดยผ่านทางชีวิตของผู้คนในชีวิตของเรา ขอพระเป็นเจ้าอวยพระพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะไม่ทรงใช้เวลาพักผ่อนในช่วงเทศกาลพระคริสตสมภพในปีนี้ ซึ่งตารางพระกรณียกิจของพระองค์นั้นได้เต็มไปด้วยการเฉลิมฉลองพิธีที่วาติกัน ค่ำคืนคริสต์มาสที่ผ่านมา สมเด็จพระสันตะปาปาทรงประกอบพิธีมิสซาที่พระแท่นหลักณมหาวิหารนักบุญเปโตร โดยมีผู้แสวงบุญจำนวนมากได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมพิธีมากกว่าปีคริสต์ศักราช 2020 โดยพิธีมิสซาเริ่มขึ้นในเวลา 19:30 น.ตามเวลาในกรุงโรม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จกลับมายังระเบียงของมหาวิหารนักบุญเปโตรในช่วงเที่ยงของวันพระคริสตสมภพ เพื่อประทานพรแก่กรุงโรมและชาวคาทอลิกทั่วโลก เนื่องจากโรคระบาดปีที่แล้ว สมเด็จพระสันตะปาปาได้ประทานพรนี้จากโถงในมหาวิหารนักบุญเปโตร ในวันส่งท้ายปีเก่า พระองค์ทรงสวดบทขอบพระคุณพระเจ้า ภายในมหาวิหารเวลา 17 นาฬิกาเพื่อโมทนาคุณพระเจ้าสำหรับปีที่ผ่านมา ก่อนที่พระองค์จะพระดำเนินชมถ้ำพระกุมารภายในมหาวิหารนักบุญเปโตร เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงประกอบพิธีมิสซาโอกาสสมโภชพระนางมารี พระชนนีพระเจ้า ในวันที่ 1 มกราคม เวลา 10 นาฬิกา ซึ่งพิธีมิสซานี้จัดขึ้นพร้อมกับวันสันติภาพโลก พระองค์จะทรงประกอบพิธีมิสซาอีกครั้งในวันที่ 6 มกราคม ที่มหาวิหารนักบุญเปโตร ในโอกาสสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์ เพื่อเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่นักปราชญ์3คนมาถวายคำนับพระกุมารเยซูเจ้า แม้ว่าจำนวนผู้เข้าร่วมจะถูกจำกัด แต่ในที่สุดสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสก็จะสามารถประกอบพิธีมิสซาโอกาสวันพระคริสตสมภพณวาติกัน ด้วยการมีส่วนร่วมกับผู้ศรัทธามากขึ้นอีกครั้ง ผู้แสวงบุญกลับมาที่จัตุรัสมหาวิหารนักบุญเปโตรในวันรุ่งขึ้นหลังคริสต์มาสเพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสสวดภาวนาบททูตสวรรค์แจ้งข่าวจากหน้าต่างที่ประทับของสมเด็จพระสันตะปาปา สมเด็จพระสันตะปาปาตรัสถึงวันฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้าว่าจงให้ความสนใจเป็นพิเศษกับความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัวและเรียนรู้ที่จะรับฟังซึ่งกันและกัน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า
Anche questo
สิ่งนี้ช่วยเราได้อย่างมาก การสนทนากันในครอบครัว
ci aiuta tanto a parlare in famiglia,
พูดคุยกันที่โต๊ะ
parlare a tavola,
สนทนากันระหว่างพ่อ แม่ และลูก
il dialogo fra i genitori e i figli,
พูดคุยกับพี่น้อง ช่วยให้เราได้สัมผัสกับรากเหง้าของครอบครัวที่มาจาก
il dialogo fra i fratelli, ci aiuta a vivere questa
บรรพบุรุษของเรา จงสนทนากับปู่ย่าตายาย
radice familiare che viene dai nonni, il dialogo con i nonni.
พระองค์ทรงเตือนต่อไปถึงหนทางต่างๆที่ทำให้สมาชิกในครอบครัวสามารถแตกแยกจากกัน มันเป็นสิ่งที่อันตราย
Pericoloso
เมื่อเรา กล่าวโทษกันและกันถึงความผิดพลาดของแต่ละ
quando invece di ascoltarci ci rinfacciamo gli sbagli,
คน แทนที่จะรับฟังและ
quando anziché avere gesti di cura per gli altri ci fissiamo nei nostri bisogni,
ใส่ใจกัน เรากำลัง มุ่งความสนใจไปที่ความต้องการของตนเอง
quando invece di dialogare
แทนที่จะสนทนากัน
ci isoliamo col telefonino.
เรากลับแยกตัวอยู่กับโทรศัพท์ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า
È triste vedere a pranzo una famiglia, ognuno con il proprio telefonino, senza parlarci.
ครอบครัวที่กำลังรับประทานอาหารกลางวัน โดยที่ทุกคนใช้โทรศัพท์ของ ตนเอง
Ognuno parla col telefonino.
โดยไม่พูดคุยกัน ทุกคนใช้โทรศัพท์กันหมด สมเด็จพระสันตะปาปายังทรงแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ด้านประชากรในอิตาลี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีอัตราการเกิดที่ต่ำที่สุดในโลก
Parlando della famiglia
เมื่อกล่าวถึงครอบครัว
mi viene una preoccupazione
พ่อมีความกังวล อย่างน้อยก็ที่นี่ ในอิตาลี
vera,
จากปรากฏการณ์ Demographic Winter ซึ่งดูเหมือนว่าหลายคนหมดความปรารถนาที่จะมีบุตร
almeno qui in Italia, l'inverno demografico. Sembra
และ คู่รักหลายคู่
che tanti hanno perso
ไม่ต้องการมีบุตร
l'illusione
หรืออยากมีบุตรเพียงคนเดียว คิดดู
di andare avanti con figli
นี่คือโศกนาฏกรรม
e tante coppie preferiscono rimanere senza o con un figlio soltanto. Pensatevi a questo, è una tragedia.
นอกจากนี้พระองค์ยังทรงระลึกถึงการประชุมครอบครัวโลกที่กำลังจะจัดขึ้นที่กรุงโรม ช่วงฤดูร้อนครั้งหน้า และตรัสอีกว่าในขณะที่พระองค์ไม่สามารถตอบกับข้อความคริสต์มาสทั้งหมดที่ทรงได้รับ พระองค์ก็อธิษฐานภาวนาเพื่อทุกคนที่ได้ส่งข้อความให้แก่พระองค์
ฝากฝันวันคริสต์มาสให้พระเยซูพระผู้ไทยผู้ได้บังเกิดมา ฝากฝันพร้อมกับคำภาวนา ให้พระองค์ช่วยพา ฝากฝันวันคริสต์มาสให้พระเยซูพระผู้ไทยผู้ได้บังเกิดมา ฝากฝันพร้อมกับคำภาวนาให้พระองค์ช่วยพา ความฝันคริสต์มาสนี้ให้เป็นจริง
จริงๆต้องบอกว่าเทศกาลพระคริสตสมภพหรือเทศกาลคริสต์มาสนะครับเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและก็วิถีชีวิตของคริสตชนมาตั้งนานแล้วนะครับและส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคริสตชนนี่เองนะครับบทเพลงจึงเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมและก็วิถีชีวิตของคริสตชนด้วย บทเพลงคริสต์มาสเนี่ยเริ่มต้นมาจากจริงๆก็จากเพลงที่ร้องเล่นเพื่อสร้างบรรยากาศพวกเพลงพื้นบ้านเพลงท้องถิ่นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วต่อๆกันมานะครับก็เริ่มใส่ความหมายใส่เนื้อหาต่างๆเข้าไปนะครับจนกระทั่งกลายเป็นบทเพลงพระคริสตสมภพที่เราใช้กันในปัจจุบันซึ่งมีทั้งเนื้อหาที่เป็นบทเพลงที่ส่งความสุขบทเพลงที่สอนคำสอนบทเพลงที่สอนเนื้อหาทางเทววิทยาสอนเรื่องราวในพระคัมภีร์เป็นเพลงคริสต์มาสที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้ครับ ครับสำหรับโปรเจกต์ฝากฝันวันคริสต์มาสนะครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ต่อยอดมาจากโครงการเสียงภาวนาซีซั่น4ของแผนกเยาวชนนะครับซึ่งเพิ่งจบไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ได้ผู้ชนะและผู้เข้ารอบสุดท้ายนะครับทางแผนกเยาวชนนะครับก็ได้ปรึกษาหารือแล้วก็ได้ความร่วมมือนะครับพร้อมด้วยความร่วมมือจากแผนกดนตรีศักดิ์สิทธิ์แผนกสื่อมวลชนนะครับแล้วก็แผนกคำสอนร่วมตัวกันนะครับเพื่อทำโปรเจกต์ฝากฝันวันคริสต์มาสนะครับให้กับเด็กๆที่เข้ารอบสุดท้ายของโครงการเสียงภาวนาซีซั่น4นี้นะครับ แล้วก็พวกเราก็เอาเด็กๆนะครับที่เข้ารอบสุดท้ายมาขับร้องบทเพลงในโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็จุดประสงค์นะครับเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับส่งความสุขแล้วก็เพื่อให้เด็กๆเหล่านี้นะครับได้มีเวทีแสดงออกที่สร้างสรรค์นะครับแล้วก็ได้พัฒนาศักยภาพตัวเองมีประสบการณ์มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งประสบการณ์ในการบันทึกเสียงและก็งานดนตรีครับ
ฝากฝันวันคริสต์มาสให้พระเยซูพระผู้ไทยผู้ได้บังเกิดมาฝากฝันพร้อมกับคำภาวนา
ครับสำหรับในส่วนของมิวสิกวิดีโอนะครับเราเริ่มมาจาก ส่วนแรกก็คือการทำในส่วนของดนตรีในส่วนของ sound ก่อนนะครับก็เริ่มจากการเรียบเรียงดนตรีนะครับแล้วก็การประพันธ์บทเพลงนะครับซึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือจากคุณพ่ออนุสรณ์แก้วขจรนะครับมือเขียนเนื้อเพลงนะครับก็ได้ช่วยเขียนเนื้อเพลงเพราะๆให้กับเรานะครับแล้วก็ ทางแผนกดนตรีศักดิ์สิทธิ์ก็นำมาเรียบเรียงดนตรีแล้วก็บันทึกเสียงนะครับโดยเป็นเสียงของเด็กๆทั้งหมดเลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ ทีมสื่อมวลชนนะครับก็ได้เอามาวาง story นะครับแล้วก็ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอประกอบเพลงทั้ง2เพลงนี้ซึ่งจะนำเสนอแล้วก็เผยแพร่ในช่วงเวลาอันใกล้นี้ครับจริงๆต้องบอกว่าโดยส่วนตัวทำงานดนตรีมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่โปรเจกต์นี้มีความพิเศษตรงที่เด็กๆที่มาร่วมงานกับเราเนี่ยฮะ แทบจะทุกคนเลยนะครับไม่เคยเข้าห้องบันทึกเสียงเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการ train นะครับแล้วก็มีการฝึกฝนพอสมควรนะครับแต่ว่าเด็กๆก็ทำมาได้ดีทีเดียวนะครับในระดับที่ต้องบอกว่าครั้งแรกทำได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเด็กๆให้ความร่วมมือในการ ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอได้ดีมากๆนะครับจนกระทั่งต้องบอกว่าพลังล้นเหลือนะครับมอบพลังบวกให้ทีมงานเยอะมากนะครับ จริงๆต้องบอกว่าเป็นทีมงานเองด้วยนะครับที่หมดแรงนะครับแล้วก็ได้พลังบวกจากเด็กๆนะครับก็เนื่องในโอกาสวันพระคริสตสมภพและปีใหม่นะครับก็ ขอพระพรของพระกุมารผู้มาบังเกิดเป็นมนุษย์นะครับ ให้ ได้อยู่กับพี่น้องเสมอนะครับขอให้ความหวัง ความสุขความรักและสันติภาพแห่งเทศกาลพระคริสตสมภพอยู่กับพี่น้องครอบครัวของพี่น้องและทุกคนที่พี่น้องรักเสมอไปครับ Merry Christmas